สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด ฉะเชิงเทรากันนะครับผม เราได้ยินมาว่าที่นี่การทำการเกษตรทำนา โดยใช้ปุ๋ยเคมีกันเยอะมาก มีเกษตรกรอยู่กลุ่มหนึ่งครับพี่กบ
ครับผม
เขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เราจะมาไขความลับ เขาใช้อะไรกันแน่ เหมือนผมจะเจอบุคคลสำคัญ นั่นใช่ เจ้าของแปลงหรือเปล่า ไปกันเลยครับ เดี๋ยวแนะนำตัว
แนะนำนะครับ ผม ผู้ใหญ่ตอฮาโมตระกูลครับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดตำบลดอนชีพีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราผมก็ทำนาเนื้อที่ตรงนี้มาหลายปีแล้วประมาณสักสามสิบไร่ก็ปีนี้ก็ที่ทำทำมาปีนี้ก็มาได้อะไรปุ๋ยต้นผงเนี่ยนะต้นผงเนี่ยมาใช้เมื่อก่อนนี่ใช้ก็ใช้ปุ๋ยพวกเคมีแต่ว่าปกติปีนี้ผมก็สามสิบไร่เนี่ยผมฉีดยาครั้งเดียวหว่านแล้วแล้วก็ ใส่ปุ๋ยช่วยหน่อยนึงสามสิบไร่ใช้มาสิบลูกรถเกษตรนะแล้วก็ใช้ปุ๋ยนี่หว่านไปก็ไม่เคยยุ่งอะไรเลย ยาเยอะไม่ได้ฉีดไม่ได้ยุ่งอะไรเลยปล่อยมาผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้ต้นข้าว โตใหญ่รวงดีนะรู้สึกว่า มองดูก็น่าพึงพอใจแต่ชาวบ้านมาดูนะฮะก็คนมาดูเองเขาดูแล้วว่าเออใช้ได้ลูกน้องผมเนี่ยเขาบอกโอ้โหข้าวปีนี้ใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยปุ๋ยเนี่ยดีจังเลยหรอว่างามจังเลยแล้วก็เออแล้วมาทดสอบเดินดูมามาแค่นี้แค่ที่ใส่ดูนี่มันต่างกันไหมน่ะโน่น
อา อืม
แต่ว่าที่ผมไปทดลองนะสี่สิบลูก ผมเอาไปหว่านอะไรนะ พืชผักอ่ะ
อา ครับ
พวกพริกโหระพาไป
ครับผม
อา
ใส่โคนต้น
ครับอ๋อพวกไปพวกที่เป็นผักชนิดอื่น
อ่าผักชนิดอื่นต้นผักโหระพาพริกมะเขือโอ้โหงามดีจริงเลย
อ่า อืม
ลูกน้องบอกโอ้โหน่าจะเก็บไว้เฮ้ยไปลองดู เออแต่ต่อไปก็ได้ผลน่ะไปใส่
อา อืม
ต้นไม้พวกพริกโตๆขึ้นมาอย่างงาม
เป็นผลลัพธ์ที่ดี
ผลลัพธ์ที่ดีมากเลย
อ่า แล้วพอ พอใช้ไปเนี่ย สภาพบริเวณแบบ อ่า เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมดีขึ้นไหมครับ?
ก็มันก็ก็นี่มันก็ต้องดูสภาพแล้วก็ต้องดีแล้วนี่นะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่เขาทำใกล้เคียงเนี่ย
อา
นี่เขาใส่ปุ๋ยสองสามหน
ครับผม
ฉีดยาสามสี่หน
อืม
แตกแล้ว
ก็คือฝั่งนี้คือสองสามผลถูกต้องป่ะครับ
อ่าอ่าใช่นาติดกันนี่ของน้องนี่บอก
อืม อา ครับ
แต่ของผมที่ทำมานี่ขอโทษนะท่านมาดูแล้วเนี่ยผมไม่เคยดูเลยแต่ชาวบ้านบอกเฮ้ยวิวใหญ่ข้าวดีปีนี้ข้าวดีจังเลย
อืม
มีคนพูดอย่างนี้ผมไม่เคยดูบอกสิบวันไปดูที่
อืม
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้ผลออกมาก็เป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายต่อ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะปกติต่อไร่เนี่ยนี่เขาทำกันนะปกติเนี่ยไร่หนึ่งตก
ต่อไร่เงี้ยเป็นไงบ้างครับ
สามพัน บาท สามพันเศษ
อืมไร่ละสามพัน
อา ครับ
สามสิบไร่คิดไปเขาตกประมาณอันนี้นาเท่ากัน
ครับ
เขาก็ตกประมาณ
ครับผม
แปดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น แปดหมื่นบาท
ครับอืม
อืม
แต่ของผมปีนี้ผมผมจดว่าเนี่ยหว่านปุ๋ยเอ่อหว่านนี่หมดเท่าไรหว่านนี่หมดเท่าไร เวียดนามทำนาตีเทือก
ครับ
ผมลงทุนจบไปแล้วก็ สามหมื่นสามพัน บาท
ขั้นตอนการดูแลรักษาปุ๋ยเคมีมาเปลี่ยนเป็นใช้ปุ๋ยอินทรีย์ต้าถงของเรานะครับ
ปกติข้าวเบอร์นี้เบอร์สิบเจ็ดเขาเรียกเบอร์สิบเจ็ดนะที่ทำมาการดูแลเนี่ย ปกติแล้วหน้าฝนเนี่ยเขาจะไม่ทำกันเบอร์นี้มันจะโลมง่ายแต่นี่ผมก็มาทำ นะ การทำก็หนึ่งพอเมื่อหว่านปุ๋ยผงไปแล้วเนี่ย ข้าวก็งามดีต้นก็แข็งแล้วก็ไม่มีลมเลยไม่มีโอกาสลมเลยฝนตกทุกวันแต่ทำให้ อ่าเนี่ยสภาพรวงต้นข้าวแข็งขึ้นการดูแลมาจากที่ใช้ปุ๋ยเคมีมาจึงใช้กันสองครั้งสามครั้งหว่านแต่ก็ไอ้นี่มาใช้ทีเดียวแต่ผลผิดออกมาดูแล้วมันก็น่าพึงพอใจและต้นแข็งรวงใหญ่ใช้ทีเดียวแรกที่เราไม่ซ้ำเติมอะไรเลย
คือใช้ทีเดียวแต่แรกเลยใช่ไหมครับ อืม ครับ
แต่มันก็ดูรวงดูต้นแข็งดีไม่มีโลมมีอะไร
อืม
คนบอก ก็บอกผู้ใหญ่ใครก็ทำกันเบอร์สิบเอ็ดล้มหมดละไม่ได้เกี่ยวหรอก ผมบอกก็ลองดูนะก็ลองดูนะพอเรามีอย่างนี้เอางี้นะ
แล้วพอหลังจากใช้ไปปุ๊บ
อ่า
เขาที่เคยมา พูดกับเราตอนแรก เขาก็มาเห็นปุ๊บ เป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็งงว่าเออแม่ไม่มีอะ เมื่อคนเนี่ย ร้อยหลังคาเรือนมีทำคนเดียวเนี่ย
อ
อ
ผมืทำเบอร์
ม
ืม
เจ็ดคนเดียวเขารู้ว่าเบอร์เจ็ดจะล้มหมดแต่นี่ดูอาการเขาบอกต้นมัน อ่อนเนี่ยมันไม่อ่อนนะเนี่ยมันแข็งนะ
ดูดี
อ่าอ่าดูลองดูอ่ะหน้าโลมอ่ะที่ลุ่มด้วย
ครับผม
อ่าไม่ไม่มีลมเลยนะมันมันมันน่าพึงพอใจนะกับปุ๋ยของครั้งนี้
อืม ครับ ครับ
ผมคิดว่าผมก็จะใช้ต่อไปนะแล้วก็ดูแลรักษาไม่เคยไปยุ่งกับ
อา
ไม่วุ่นวายด้วยไม่จุกจิก
ฉีดยากัน เรื่องเรื่องเรื่องยาหนอนยาอะไรไม่เคยใช้เลย
ครับ
นะก็เป็นอย่างนี้สภาพเห็นนะฮะ
อืม แล้วถ้าอย่างเงี้ย คนที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดอะครับ เขาจะสนใจเข้ามาไหม คือเขามาดูปุ๊บ เขาแบบ โอ้โฮต้องสนใจ
เขาสนใจเขาบอกแม่ได้ผลคนก็คุยนะคุยต่อ
อา ครับ แล้ว แล้วกลายเป็นว่าดีต่อสุขภาพคนหว่านดีต่อสุขภาพสิ่งแวดล้อมด้วย
คนวาน นะไม่ต้องยุ่งอะไรไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายมันลดต้นทุนทุกอย่างไง
อืม
แล้ว
อืม
จึง
มีอะไรอยากจะบอกว่าบอกกับบริษัทไหมอยากให้ทำตัวไหนเพิ่มหรือว่าพัฒนาอะไรหรือเปล่า
ผมก็อยากจะให้เพิ่มพวกอะไรนะเป็นเป็นเป็นเม็ดเม็ดหรือเป็นน้ำอ่ะ
อ๋อ เป็นเม็ด
อ๋อ
ว่า
หรือเป็น
ครับ
มันมันมันสะดวกกับการ
น้ำ ครับผมการ
ครับ ๆ
การ
ที่เรา
โอเค
เอ่อเอ่อคนนี้ครับ
โปรยลงไป
ครับผม
ให้บริษัทผิดมาพยายามแต่ว่าผมขอยืนยันได้ว่าไอ้ไอ้ที่หว่านปุ๋ยปรับสภาพเนี่ย
ครับ
ได้ผลแน่ ดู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 ด้วยใครมาดูก็เหมือนกัน
อืม
เรียก
ครับ
แต่ว่า
ได้ว่า very good ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ตอฮาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์ให้ความรู้พวกเราเยอะแยะเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณทางทีมงานและบริษัทที่ให้ผมได้มีโอกาสใช้อะไรนะปุ๋ยผง
ต้าถงครับ
บริษัทผงครั้งนี้ ขอบคุณบริษัทที่ว่า ให้โอกาสผมนะครับ ให้มาใช้ตัวนี้แล้วผมก็จะประกาศให้พี่น้องนะหมู่บ้านทั่วไปให้รับรู้ว่าปุ๋ยของเขาดีบริษัทนี้ได้ผลแน่ยืนยันการันตีได้นะครับผมโอ้ขอบคุณมากครับ
ผมก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ลองเปลี่ยนทัศนคตินะครับ จากปุ๋ย เคมีลองเป็นปุ๋ยอินทรีย์ดู อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็เพื่อ สุขภาพของผู้ใช้แล้วก็ลดต้นทุนด้วย แล้วก็สภาพแวดล้อมให้มันน่าอยู่ได้มากขึ้น ตามสโลแกนของเราเลยครับ ปุ๋ยต้าถง ใช้แล้วดี very good
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ผมนายสุทธิพงษ์เครือเดชสารวัตรกำนันตำบลน้ำแดงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราก็ดีนะทางบริษัทก็ถือว่าโชคดีผมได้มาเจอ สินค้าตัวนี้เราเคยใช้ปุ๋ยเคมีแล้วได้ผลผลิตน้อยต้นทุนก็สูงคุณชัยยุทธได้แนะนำมาก็เลยได้มา ก็ลองใช้ดู ถือว่าก็ผ่าน
สภาพไร่สภาพนาก่อนที่คุณพี่อ่ะจะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านั้นดินมันเสียพอมันแล้งนานๆมันจะเป็นกรดมันจะเป็น มันกรดอ่ะ มันเค็มอ่ะมันเปรี้ยวอ่ะดินเปรี้ยวเขาเรียกดินเปรี้ยวอ่ะ ผมกับพี่วิชิตอ่ะได้มาก่อนที่จะลงใช้ปุ๋ยใช้แก่ใช้อินทรีย์ตัวเนี้ยแล้วพี่วิชิตเขาแนะนำให้ผมใส่ตัวนี้ เวลาทำเวลาปรับปรุงที่ ตีเทือกแล้วก็เอาเอาปุ๋ยตัวเนี้ยปุ๋ยอินทรีย์ตัวเนี้ยหว่าน
อือฮึ
พอหว่านเสร็จแล้วก็ คลุกเคล้ากระดินอีกทีแล้วค่อยหว่านข้าวลงไป
อืม
ฮะ ก็ถือว่าโชคดีนะอีกตอนช่วงที่ผมหว่านเนี่ย เป็นฝน ฝนสี่ห้าวันเนี่ยผมหว่านแล้ว น้ำมันวิกู้น้ำไขน้ำออกไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกทุกวันเลย
อือฮึ
โอ้โหน้ำเนาะ ข้าวเนี่ยแช่อยู่ในน้ำตั้งสี่คืนน่ะ
อือฮึ
แล้วพอ ดูดน้ำแห้งข้าวเขียวเลย
อืม
ก็ถือว่าโชคดี พอเม็ดข้าวที่เราหว่านไปเนี่ยมันลงปั๊บได้กินปุ๋ยเลย
อืม
ก็ไอ้ปุ๋ยไอ้นี่ไอ้ชีวภาพตัวเนี้ย
ครับผม
ได้ทักเดือนหนึ่งนะเราแล้วก็ไปดึงต้นข้าวดู รากยาวพอธรรมดาเนี่ยท้องนาเนี่ยพอหว่านข้าวเด็ดทัก ห้าอ่ายี่ห้าวันหรือไม่เกินสามสิบวันเขาจะขายแห้งเขาตากเขาตาก
อือฮึ
เออแต่เราก็ตากเราก็ทำแบบปกติของเรา เราก็มาดึงดูโอ้โหรากยาวพี่วิชิตมาพอดีเราก็ดึงให้ข้าวดูรากเรายาวมาก
ครับ
ไม่เหมือนกับสมัยก่อน
อืม
เออรากแข็งแรงต้นแข็ง
อะฮะ
ใบตาก
ครับ
อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยใช้ได้เลยอ่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าโชคดีที่มาเจอพี่วิชิตกับคุณชัยยุทธเขาแนะนำ
อา ครับ
สิบหกวันนะ
เนี่ยอ่ะอาทิตย์สิบสี่อ่ะอาทิตย์สิบสี่อ่ะ
แล้วแปลงนู้นน่ะ
อ่าอันนั้นก็หวานก่อนผมอาทิตย์นึงแหละ
อืม
ผมไล่เข้าอ่ะ
เขาใช้ใช้อันนี้ด้วยปะ
เปล่าเปล่า
เลย
อ่ะที่ว่าผมบอกเดี๋ยวผมจะบอกพี่พันธ์อ่ะเอาผมสิบสิบอ่าเสร็จสิบโมง
อืม
อ่าเขาหวานเที่ยงเดี๋ยวไปดูแถบเนี่ยเห็นยังอ่ะหวานพร้อมกันนะคนละชั่วโมงเองนะเจ้านายนะอ่าผมเสร็จสิบโมงกินข้าวเสร็จแล้วอ่าลงมือเที่ยงเขาหวานตอนเที่ยง
เออ เหลือเชื่อ
ฮะ
มันเป็นไปได้นะแบบนี้น่าคิดนะ
อ่าแล้วก็ผมอ่ะ
ทีนี้ต้องดูตอนผลผลิตอะนะ
อ่า
ถ้าผลผลิตปริมาณมากจริงๆสุดยอดอ่ะทีนี้
อ่าอ่า
เรื่องค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนใช้และหลังใช้
คือเนี่ยมันจะลดต้นทุนการผลิตลงมาจากไร่ก็ประมาณเมื่อก่อนที่ผมใช้อ่ะสามสี่พันบาทสามพันก็ลดลงมาเหลือแค่สองพันกว่าบาทก็ลดเป็นพันถือว่าโชคดีอ่ะ
อือฮึ
นะลดไร่ละเป็นลดละพันกว่าบาทลงมาคือโชคโชคดีแล้วอ่ะแล้วดินดินมันก็ดีขึ้นอีกเออผลผลิตก็เพิ่มมาอีก
ครับ
จากเคยใช้เคมีเจ็ดสิบถังหกสิบถังอันนี้มาเล่นสักอ่าร้อยถัง
อือฮึ ก็คือ หนึ่งร้อย ถังนี่คือใช้แต่อินทรีย์อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
เกียร์หนึ่ง ทีอย่างเดียว
อินทรีย์อย่างเดียว
เออ
มันจะทำให้อ่าได้ผลผลิตที่มากขึ้น สุขภาพดีขึ้นไหมครับ
สุขภาพจิตแล้วก็ดีขึ้นเพราะเป็นหนี้น้อยลงมา
อืม อ่าครับ
สุขภาพร่างกายเราก็ดีไงเพราะเราไม่ต้องไปลุยกับสารเคมี
อ่าครับ ครับ
นะเราก็ไม่ต้องไปใช้เนี่ย
อือฮึ
เคมีแล้วไงเราก็ใช้ตัวนี้แหละ
ครับ อืม
เออแต่ถามว่าบางคนเนี่ยผมเนี่ยผมก็ลูกชาวนาทุกชาวนาเนี่ยเขาต้องฝ่าจะดึงขึ้นมาเนี่ยจากที่อะไรเขาดั้งเดิมเขาเนี่ยนานนะเพราะชาวนาเนี่ยพอหว่านข้าวยี่สิบวันหรือยี่สิบห้าวันต้องใส่เคมีแล้ว
อือฮึ อือฮึ
พอข้าวเคมีเสร็จแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยก็ต้องฉีดยาเคมีแล้ว
อืม อืม
นี่แหละต้นทุนการผลิตเป็นสูง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่นี้เราเมื่อเราหว่านข้าวแล้วข้าวเราข้าวเราแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้แต่ข้าวที่ผมใช้เนี่ยเป็นข้าวที่ว่าอะไร
อืม
เอ็ม จี ผลผลิตก็ดี
อือฮึ
พอตะแงทีมันเป็นข้าวแข็งมันไม่ใช่ข้าวแบบที่ก็ใช้พวกปทุมอะไรพวกนี้ผมใช้
อา
เอ็ม จี
อืม ขึ้น
กำไรมากขึ้นนะฮะ
ครับ
เพราะต้นทุนการผลิตเราถูก
อา ครับ
นะแต่ว่าข้าวเราได้เยอะขึ้นอ่ะ
อา ครับ
เออหกสิบเออแล้วมาได้หลายร้อยอ่ะเออ
หกสิบ อาครับ อ่า ถ้าคิดเป็นตัวเลขครับ ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ได้
โอ้คิดตัวเลขตังแต่ข้าวราคาข้าวมันยังมันผันผวนอ่ะ
อา ครับครับ
เออ
อันเนี้ย
แล้วแต่ตอนนี้ผมเกี่ยวมันก็เป็นหน้าฝนพอดี
อืม
อาจจะถูกลงมาหน่อย
อา ครับ
แต่ก็ยังได้แปดพันใจผมอยากจะชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเนี่ยที่ทำนาด้วยกันเพราะเราก็เลือดชาวนา
ครับ
อยากจะให้ใช้ตัวเนี้ยคือต้นทุนเรา มันต่ำไง
อือฮึ
แต่ได้ผลผลิตสูงเนี่ย
อือฮึ
เออแต่เราจะไปชักจูงเข้ามาเลยทีเดียวไม่ได้แต่ผมก็แนะนำพวกพวกผมนะ
ครับ
พวกพวกผมให้มาดู
สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากขอบคุณทางบริษัทที่นำเข้ามาไหมครับ
ทุกๆท่านนะเนี่ยเนี่ยอย่างพี่วิชิตเนี่ยแกก็เหนื่อยกับผมนะต้องมา <laughs> ต้องมาตากแดดกับผมมาเช็คดินเช็คอะไรกันผมกราบขอบพระคุณเหมือนเหมือนผมรักเหมือนพี่ชายผมคนหนึ่ง คุณคือคุณชัยยุทธแล้วก็พี่วิชิต
ครับ
แล้วก็ทีมงานเนี่ยที่ผู้ผู้มีพระคุณกับผมที่ถ้าโบราณเขาว่าอะไร เจอไม้งามยามฝันบินนะ
อืม
<laughs> แต่ถือว่ายังยังโชคดีก็นี่ผมแล้วผมไปเช่านาอีกเจ็ดสิบไร่
ครับ
ผมก็จะใช้ตรงนี้อีก
ครับ
เนี่ย
อืม
ได้นาอีกแล้ว
ครับ
แล้วผมจะใช้ตัวนี้ไปใช้
อ๋ออืม
แล้วก็เดี๋ยวก็จะจะดังละ
อ่าครับ
<laughs>
ยังไงก็ฝากขอบพระคุณดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับครับครับ ครับครับ
ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ ฝากบอกเกษตรกรทุกท่านว่าลองใช้ของเราดูสักครั้งนะครับ สารอินทรีย์โดยธรรมชาติ ปุ๋ยต้าถงใช้แล้วดี very good ครับ ขอบคุณมากครับ